สวัสดีครับ มาพบกับ Toyota REVO 2.4e Smart Cab นะฮะ เกียร์ธรรมดาปี 2019 รุ่น Z Edition แล้วนะฮะ ราคาเราขายอยู่ที่ 319,000 บาทครับ เครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะ ฟรีเงินดาวน์ครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 นะ 7 ปี มาพร้อมแม็กแต่งเบลนะขอบ 18 หล่อๆเลยครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้งาน ภายในเป็นเบาะผ้า แอร์แบ็คคู่วิทยุเดิมโรงงานนะครับ ภายในก็สภาพเรียบร้อยนะฮะ สวยใหม่กริบ แคปเปิดได้นะครับ รถเพิ่งเข้านะฮะ เรายังไม่ได้ทำความสะอาดเรียบร้อย เดี๋ยวเราทำความสะอาด ภายในให้นะฮะ เราถ่ายให้ลูกค้าดูเพื่อว่า ความเดิมมาจากเจ้าของเดิมเลยครับ เครื่องเกียร์ก็ปกติครับ เราเช็คทุกระบบให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ มี warranty หลังการขาย รับประกันเครื่อง รับประกันเกียร์ เลขไมล์ 170,000 กิโลเมตร สนใจนัดดูรถได้ที่เขตบางบัวทองนะครับ แยกไทรน้อย นนทบุรีครับ